สวัสดีครับ จะรวนหมูให้เด็กๆกินตอนเช้าครับ ทำรวนหมูสับให้น้องตั้นกินครับ ให้หลานกินตอนเช้า วันนี้อากาศครึ้มแล้วฝนจะตกแล้ว
เอามืดเขามืดเขาที่ฝนตกลิ้นกับปลาไก่
กับกับฟิวนะมันสิพยายามประกบอีคู่พรเนี่ยแต่อีคู่พรน่ะไปใส่ใจของอัน อันกาแฟอย่างเดียวเนี่ยมันลงเฟซมาเนี่ย
นะ ผม
อืม
กดกาแฟกาแฟ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะคุ้มของเขาเนี่ย บักกับฟิวก็พยายามผลักดันมันกับบ้าเพราะกับกับคู่พรนะ บ่บ่โอเค บ่โอเค บ่โอเคเลยล่ะเฉลิมพลสิว่าเฮานั่น
แม่หลิว แม่หลิวเข้าไลน์กลุ่มนี้มา
อืม
เข้าฟังฟังฟัง
กับกาแฟอันกาแฟอม
เดี๋ยวรวนให้สุกก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องให้เขาครับ
อมกลืน กาแฟสดใส กาแฟไร้ขีดจำกัด บริษัทเขาน่ะขายแต่สบู่กับกาแฟสองอย่าง บ่เอาดอกป้าไก่อะเรียกหลิวตื่นขึ้นซึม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 ยางอ้อมบ้านยายหลิว พอจะหันเข้ามากับเถียงกันกับกาฟิวทุกมื้อ
อืม
บ่ว่าสิอยู่ในบ้านเฮาหรือว่าสิอยู่โกนรถ เห็นแตะก้อนน่ะกะฟิวเถียงแต่กับเฉลิมพลแม่นบ่
พอรวนเริ่มสุกแล้วเราก็ปรุงรสฮะ
พอเฉลิมพลบ่มาเขากับเขาเขากับไอ้คู่พรอีกบัดเนี่ย
รสดีครับผม
จนป้าไก่ห้องใส่ บัดนี้น้ำตะเลียงเครียดเครียด
รสดีแล้วก็
ป้าไก่
ปรุงรสครับ
สิว่าอยู่น้ำป้าไก่บ่มีความสุขก็แล้วแต่สิมาพักน้ำกับพักบ่พักน้ำก็บ่เป็นหยัง ชีวิตป้าไก่บ่ได้เปลี่ยนอยู่กับความคิดของคนเสมอไปปานนั้นแม่หลิว
น้ำตาลทรายครับ
ถือว่าเฮาทำดีแล้ว
แล้วก็น้ำมันหอย
ดีอ่ะ
ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ซอสฝาดำไปหน่อยให้แต่งสี วันนี้ฟ้ามืดครับผม
ถ้าว่ามันคุ้มของเขาอะยามาโซโลอยู่ว่า
แล้วก็พริกไทยแต่งกลิ่นหน่อยครับ รสชาติพอดีนะฮะ เติมน้ำตาลทรายอีกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วครับผม คั่วหมูสับให้หลานกิน ปิดไฟแล้วครับ มืดแล้วฟ้า <laughs> นี่ครับผม เขาไม่กินกระเทียมเราก็เลยไม่ใส่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมากินกับเด็กๆนะครับผมงั้นแค่นี้กันครับ กินข้าวกับน้องตั้นครับผม น้องตั้นกินข้าวกับคั่วหมู คั่วหมูให้หลานกินครับ
ทำไมมันเสียสีอ่ะ
แซ่บไหม
อืม
แซ่บไหมลูก
ก็เปลี่ยนแล้วเนาะ
อ้ำ มา
ไฟโซลาร์เซลล์มันมันมามันค่ำแล้ว
ป้าป้าพอไปกินน้ำ
อืมเออ
มันไฟเบิ่ง
มันก็ตัดเองล่ะ คันแสงแดดออกอ่ะ
เออมืดแล้ว
พอหมดแดดปุ๊บกว่านี้ไฟโซลาร์เซลล์ออกเลยอ่ะ
เออพ่อ ด้านหน้าก็ติด
เออติดหมดเลยเพราะว่าไฟเพราะว่าไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
มันนึกว่ามืดหรือไงวะน่ะ
อืมนั่นนึกว่ามืด
อืม
อันมันบ่เหนียวแล้วโกโก้มันโดนน้ำส้ม
เอาเพิ่นออกเบิดแล้วตี
ออกแล้ว
มีแจ่วครับผม มีคั่วหมู
ตอนแรกมันเหนียวอยู่นะ
อ่ะ
พอคน
อร่อยอ่ะลูกอ่ะ
ยายใส่น้ำส้มด้วยยายทำไมไม่ใส่น้ำส้มแยกมา
อร่อยโอ้อร่อย อืม
อืม
อ่ะ
ยากอย่างที่เดียวครบ
อร่อยไหมน้องตัน
อร่อย
วงจรรถขี้ข้านหน่อยๆนึงอะ ว้ายหอมบักม่วงตลอด
เพิ่นออกกันเบิดไว้แต่มือ
อืม อืม อืม
ตัวก็งามเด้อลุงเด้อ
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวป้อนข้าวเด็กๆกันครับ
เห็นนั่น
สวัสดีครับ
เห็นทางใดปะไกเอ้ย